เกิดในวันพฤหัสดวงการงานดีทีเดียวครับความกระตือรือร้นนะครับการคิดนะครับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วก็พบความสำเร็จได้ด้วยนะครับอาจจะต้องลุยต้องเดินทางต้องติดต่อสื่อสารนิดนึงนะครับเรื่องของการเงินก็หาเงินได้คล่องนะครับมีความสามารถในการคลี่คลายปัญหาวิกฤตการณ์การเงินต่างๆนะครับถือว่าดีในการหาเงินเรื่องความรักคนที่โสดจะโดดเด่นกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์มีคนสนใจนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่งอนๆกันนิดนึงหรือว่าระหองระแหงกันเล็กๆน้อยๆเถียงกันหน่อยๆแบบนี้เป็นต้นครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่